ต้องเหมือนกันวิ่ง local road อย่างเดียว แท็กซี่อัดเลย มอเตอร์ไซค์อันตราย local road เลย
นี่เป็นชั้นล่างนะครับของอาคารรัฐสภา ตรงนี้มาบ่อยบางบ่อย เพราะว่า วิวดีในตรงนี้ นั่งนะครับทุกคน ที่เห็นด้านหลังเป็น ไม่ใช่กระจกนะ เป็นน้ำเห็นไหมครับทุกคนเป็นน้ำนะ นี่ ท่านสส <laughs> ท่านสสสุดหล่อของเรานะครับพรรคใหม่
โอ้รอไม่เสร็จ
หล่อที่สุด
ครับพี่น้องมีอะไรก็มาที่สภาได้ครับแล้วก็มีเรื่องเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่เราเดือดร้อน ถ้าเป็นเรื่องของเรื่องน้ำเรื่องที่ดินเรื่องอะไรต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นปัญหาของพี่น้องประชาชนคนไทยเดือดร้อนติดต่อมาที่พรรคใหม่แล้วเรา
สาย น้ำหมูก็ได้ส่งเรื่องมาให้น้ำหมู
สิ่งที่ไหนเราช่วยได้เราจะประสานงานหน่วยไหนร้องเรียนกรรมาธิการคณะต่างๆได้เราจะทำให้ทุกอย่างความเดือดร้อนของพี่น้องคือสิ่งที่ผมจะต้องมารับใช้แล้วก็จะต้องทำหน้าที่ในฐานะผู้แทนให้ ครับ
นี่ครับสสของพี่น้องประชาชนที่แท้จริงนะครับ เข้าถึงนะครับเข้าถึงได้ทุกคน
ส่งเรื่องผ่านน้องป้อมก็ได้ <coughs> ส่งเรื่องผ่าน
นะ
ทุกคนนะครับที่เป็นตัวแทนของพรรคใหม่
น้องป้อม ส่งเรื่อง ผ่านน้องป้อมมาก็ได้
พี่ป้อมพี่ทวีปพี่
ผ่านผมก็ได้
ทีมงานนักรบเถื่อนหรือน้ำหมูก็ได้
ทุกคน
ได้ทุกคนครับส่งเรื่องมาได้ทุกคน
ได้ทุกคนครับ
ความเดือดร้อน
แล้วเราจะนำเรื่องความเดือดร้อนมาช่วยเราจะทำอุดมการณ์ของพวกเราให้ถึงฝั่งนะครับ
ส่งเรื่องมาได้ทุกคน
จะได้น้อยได้มากได้มากได้ผลเราทำเต็มที่
อันนี้คือ เราทำเต็มที่แล้วถือว่าดีที่สุดแล้ว
มันมีผลอยู่แล้วครับถ้าทำไปมัน อะไร
ตอนนี้ก็รอปากยังไงนะครับ เข้าห้องน้ำอยู่
แล้วบอกว่ารีบไง
ภารกิจวันนี้ก็ เป็นไปได้ดีนะครับจะล่วงไปได้ดี นะ ต้องรอต่อไปนะครับตามกระบวนการนะครับยื่นหนังสือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอบคุณนะครับหัวหน้ากีทัศน์แสงเทโยธินหัวหน้าพรรคใหม่ท่านสสของเราเองนะครับสสของพี่น้องประชาชนที่แท้จริงสส
แต่ไม่
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับหัวหน้าจะไปประชุมแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวให้แกไปประชุมเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปรออยู่ที่ห้องทำงานนะครับหลังจากนี้แล้วพี่แจ็คแซ่ล้อตอนนี้ก็
ไปนั่งปรึกษากัน
อยู่นะครับอยู่ด้านหน้า
มีอะไรจะดำเนินการต่อ
อยู่ด้านหน้าอยู่เดี๋ยวต้องใจเย็นก่อนตอนนี้รอป่าเชียงไกรนะ
ชั้นล่างอาจารย์พัดลงไปแล้วหัวอาจารย์พัดไป
ตอนนี้
เป็นคนไทยเป็นคน